ไสยเวทของโกโจซาโตรุเป็นอีกหนึ่งในพลังที่ผมชอบมากๆ ในเรื่องของมหาเวทผนึกมาร โดยวันนี้เราจะมาอธิบายไสยเวทของโกโจ ในแบบระดับคณิตศาสตร์กันเลยนะครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าไสยเวทของโกโจเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์และฟิสิกส์แล้วเราได้เข้าใจมันดี จริง ๆ แล้วหรือยังไสยเวทของโกโจจะเป็นอนุกรมอนันต์ที่ออกมาในปฏิทรรศน์ของซีโน่ทำให้กลายเป็นความจริง ดังนั้นจะออกแฟนซีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ความจริงด้วย หมายความว่าเป็นพลังที่แฟนตาซีที่ขึ้นอยู่กับความเป็นจริง ทีนี้อนุกรมอนันต์คืออะไร อนุกรมอนันต์เป็นการรวมผลบวกที่ทำให้วัตถุเคลื่อนไหวช้าลงจนเหมือนหยุดนิ่งได้ ซึ่งอนุกรมอนันต์ที่มีอยู่ในปฏิทรรศน์ของซีโน่ทำให้ไสยเวทเป็นจริงได้ แล้วปฏิทรรศน์ของซีโน่คืออะไร ปฏิทรรศน์ของซีโน่ที่ใช้ในเรื่อง ก็คือหัวข้ออะคิลิสกับเต่า โดยรูปแบบการอ้างเหตุผลของปฏิทรรศน์นี้จะเป็นแบบนี้ครับ ผมจะให้เต่าแทนโกโจ และอะคิลิสคือศัตรู ข้อแรกในการที่จะวิ่งไล่ทันเต่าได้เนี่ยอะคิลิสต้องไปถึงจุดที่เต่าเริ่มต้นออกตัวก่อนเสมอ ข้อ 2 จุดเริ่มต้นที่เต่าออกตัวเนี่ยมีจำนวนไม่จำกัด 3 เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการกระทำอะไรก็ตาม ที่มีจำนวนไม่จำกัดในเวลาที่จำกัด 4. ดังนั้นอะคิลิสไม่สามารถวิ่งตามเต่าทันได้ แต่ถ้ายังงงอยู่ ผมจะอธิบายให้ฟังในรูปแบบการแบ่งเป็น2 Dichotomy Paradox โดยผมจะสรุปเป็นขั้นตอนการอ้างเหตุผลได้ดังนี้ 1. ในการเคลื่อนที่ไปสู่จุดหมายใด ๆ เราต้องเคลื่อนที่ผ่านระยะทางครึ่งทางก่อนเสมอ 2. ระยะครึ่งทางเนี่ยเป็นจำนวนที่ไม่จำกัด 3. เป็นไปไม่ได้ที่จะทำการกระทำอะไรก็ตาม ซึ่งมีจำนวนไม่จำกัด ในเวลาที่จำกัด และ 4 ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเคลื่อนที่ไปสู่จุดหมายใด ๆ ก็ตาม
มาครับ ทีนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คือนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ พอเราเดินทางไปสักพักเนี่ยถึงระยะทางครึ่งทางนะครับ ซึ่งผมตีเป็น1/2นะครับ พอถึง1/2ปุ๊บเราก็จะไปเจอครึ่งทางของ1/2ก็คือ2/4นะครับ พอเราทำไปเรื่อยปุ๊บเราก็ถึงครึ่งทางของ2/4ก็จะกลายเป็น4/8นะครับ พอเราทำไปอีกเราก็เจอครึ่งทางของ4/8ก็จะกลายเป็น8/16นะครับ พอเราทำไปครึ่งทางอีกก็เจออย่างนี้ซ้อนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ จากครึ่งทางอันเนี้ยต่อไปก็จะเป็น16ส่วน32นะครับก็จะวนเงี้ยครึ่งทางไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่าครึ่งทางมีไม่จำกัดนะครับ ก็เท่ากับอนันต์นะครับ ก็คือไม่สามารถถึงตัวโกโจได้นั่นเอง
ทีนี้เรามาดูอาคมของโกโจกันบ้าง ว่ามีอะไรบ้างแล้วอิงจากอะไรบ้าง มุคาเกนหรือไร้ขีดจำกัด เป็นไสยเวทที่ตระกูลโกโจเนี่ยใช้เป็นไสยเวทพื้นฐาน ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นไสยเวทแบบอื่นได้หลากหลาย โดยความสามารถมันเนี่ยคือสามารถควบคุมพื้นที่ได้ในระดับอะตอม มุเกนหรือ Infinity อิงจากมังงะตอนที่ 14 มุเกนคืออนุกรมอนันต์ที่ออกมาในปริทัศน์ของซีโน่ที่ผมได้อธิบายไว้ มุเกนกับมุคาเกนเนี่ยเป็นพื้นฐานในน้ำเงิน แดง ม่วง ที่จะพูดต่อไปไสยเวทหมุนตาม Curse Technique Left อิงจากมังงะตอนที่ 52 เป็นสนามแม่เหล็ก ยิ่งใส่ไสยเวทมากเท่าไหร่ จะทำให้เกิดแรงดึงดูดมากขึ้นไสยเวทหมุนทวน Curse Technique Reversal อิงจากมังงะตอนที่ 14 เป็นการบีบอัดมุเกนหรือช่องว่างอนันต์ขนาดเล็กบนปลายนิ้วของผู้ใช้ให้มันจบกัน เมื่อความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดถูกปล่อยออกมา จะสร้างเป็นระเบิดสุญญากาศขนาดใหญ่ รูปแบบว่างเปล่า Hollow Purple จากมังงะตอนที่ 52 เป็นการรวมไสยเวทหมุนตาม และไสยเวทหมุนทวนเข้าด้วยกัน ก่อให้เกิดการดันมวลสารสมมุติปลดปล่อยการโจมตีด้วยพลังทำลายล้างที่ลบล้างทุกอย่างได้ไสยเวทย้อนกลับ Reverse Curse Technique จากมังงะตอนที่ 74 สามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับเพื่อรักษาบาดแผลและอาการบาดเจ็บได้กางอาณาเขต พื้นที่ไร้มาตรจากมังงะตอนที่ 15 ทำให้เป้าหมายได้รับข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัด บังคับให้พวกเขาเห็นและรู้สึกทุกอย่าง ในขณะที่มองไม่เห็น และไม่รู้สึกอะไรในเวลาเดียวกันทำให้เป้าหมายเป็นอัมพาตด้วยสิ่งที่บังคับให้รับรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่จะไม่มีผลกับตัวโกโจและบุคคลที่โกโจสัมผัสเอาไว้ไสยเวทของโกโจซาโตรุเนี่ยเป็นพลังที่น่าหัวระเบิดจริงๆนะครับ แล้วเจ้าตัวเองเนี่ยก็เคยหัวระเบิดแล้วด้วย เพราะอาคมตัวเองนี่แหละ ถึงขนาดถ้ามีไสยเวทย้อนกลับเนี่ยโกโจได้คงได้เป็นคนอ้องแน่ๆนะครับ หรือมันอ้องไปแล้ววะ